มาเยี่ยมแม่บุญมีนะคะ นี่ลูกน้อย ตัวที่สองค่ะ ตัวที่สามค่ะ นี่ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หก
นี่ครับแม่หมาได้กินลูก พยายามจะลุกไปหาแต่ ลุกไม่ได้ครับนี่ครับด้วยความ ไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงมาก ผอมมากครับนี่ครับ ความผอมของแม่หมามากๆคุณหมอบอกว่าแม่หมาก็มีโอกาสเสี่ยงสูงเพราะสุขภาพที่แย่มากๆนี่ครับผอมเหลือแต่กระดูก คุณหมอต้องดูแลตลอดเวลา
กระดูกขึ้นเต็มเลยค่ะ หนังหุ้มกระดูกเลยนะคะ
ป้อน นมแม่หมาด้วยป้อนให้ลูกด้วยตลอดเวลาบำรุงแม่หมาด้วยบำรุงลูกด้วยทั้งคืนเลยคุณหมอก็ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนตอนนี้คุณหมอก็ <laughs> ไม่สบายอยู่ด้วย เสียงแหบหมดแล้ว นี่วันนี้แม่ใจมาดูแลแทน นี่ลูกๆนี่ลูกๆนอนกันสบายเลยและส่วนนี้แม่หมาผอมแล้วแต่กระดูก น่าสงสารมากเลยครับคุณหมอก็บอกว่าแม่หมาก็มีอัตรา
ยังต้องคงลุ้นอยู่นะคะ เพื่อให้เขา
เสี่ยงสูง
รอดชีวิตให้ได้ เพราะว่าอัตราการเสียชีวิตค่อนข้างสูงมาก ยังไม่พ้นขีดอันตรายนะคะ ยังคงต้องดูแลอย่างใกล้ชิด ว่าไงลูกโอ้